สวัสดีครับก็กลับมากับวิดีโอนะครับ ที่จะ มานำเสนอนะครับสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำท่านนะครับ ในการ ค้นหาไฟล์ ที่สร้างจาก PowerPoint นะครับคือไฟล์นำเสนอต่างๆนะครับ ในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแบบง่ายๆนะครับรวดเร็วนะครับ ซึ่งปกติเวลาเราหานะครับหา ข้อมูลนะครับจากเช่นข้อมูลเรื่อง ไข้เลือดออกอย่างนี้นะครับเวลาเราหานะครับเราพิมพ์ใน ใน Google Search นะครับ เวลาเรากดค้นหาปุ๊บเข้าไปนะครับ ตัว Google นะครับก็จะหานะครับ ไฟล์มาให้นะครับ หาหน้าเว็บมาให้นะครับหลายๆประเภทนะครับ ทั้ง ที่อยู่ในรูป ไฟล์หน้าเพจนะครับเช่นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์อื่นๆนะครับ ไฟล์ หลายๆไฟล์นะครับหลายๆหน้าขึ้นมาให้นะครับอย่างนี้ถ้าเราดูนะครับก็จะมีที่เกี่ยวกับไข้เลือดออกอยู่ ห้าแสนนะครับกว่ากว่าหน้าเพจนะครับ ที่ที่ Google หาให้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราต้องการจะหา ไฟล์ไข้เลือดออกที่เป็น PowerPoint นะครับ เราก็สามารถที่จะค้นหาได้ง่ายนะครับโดยพิมพ์คำว่า ไฟล์ไทยลงไปนะครับ คอวรรคไปอันหนึ่งนะครับ ก็ใส่คำว่าไฟล์ไทยนะครับ I L E นะครับ T Y P E นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย เซมิโคลอนหรืออะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ppt. ลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งให้ Google หา ไฟล์ PowerPoint นะครับที่มี หัวเรื่องว่าเป็นไข้เลือดออกนะครับลองค้นหาดูนะครับ ก็จะมีเรื่องไข้เลือดออกขึ้นมานะครับที่เป็นไฟล์ ppt. อ่าก็คือไฟล์ PowerPoint นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะคลิกนะครับ คลิกเข้าไปนะครับไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาก็จะเป็นไฟล์ เป็นไฟล์ PowerPoint นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในงานด้านอื่นได้นะครับ หรือหรือถ้าเราต้องการจะหาเรื่องอื่นๆนะครับเราก็สามารถที่จะ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับใส่ตัวนี้เข้าไป เช่น ผมจะหาคำว่าไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่นะครับที่เป็น PowerPoint นะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ นะครับท่านก็จะได้ไฟล์นะครับ ไฟล์เป็น PowerPoint ที่เป็นไข้หวัดใหญ่ออกมา อย่าลืมใส่คำว่าไฟล์ type นะครับข้อวรรคแล้วก็ ppt. ครับตัวนี้นะครับ ท่านก็จะได้ นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ